สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆนะคะ วันนี้พี่สายจะมารีวิวนะคะ รีวิวโอเมก้าสามนะ โอเมก้าสามแบบเม็ดนะคะ ค่ะ โอเมก้าสามแบบเม็ดนี่มันจะเหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคไทรอยด์นะคะ โรคไทรอยด์นี่มันจะเป็นคน คนที่ขาดสารอาหาร ขาดสารไอโอดีนนะคะ ค่ะ ที่โอเมก้าออยล์เหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคคอพอกหรือไทรอยด์นะคะ ตัวนี้ตัวที่เป็น softgel นะคะ soft softgel ของของของโอเมก้าสามที่เป็นแบบเม็ดนะคะ จะไม่ใช่ทำมาจากกระดูกสัตว์เหมือนยี่ห้ออื่น แต่อันนี้เขาจะทำมาจากสาหร่ายทะเลน้ำลึกนะคะ ซึ่งสาหร่ายทะเลน้ำลึกนี้เขาจะมีคุณสมบัติที่มีไอโอดีนสูงค่ะ จึงเหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคไทรอยด์ ซึ่งคนโรคเป็นโรคไทรอยด์นี่เขาจะขาดสารไอโอดีนอยู่แล้วใช่ไหมคะ โดยโดยเฉพาะคนที่ที่อยู่ทางภาคอีสานเรานะคะ ที่จะเป็นเป็นโรคคอพอกพอกเยอะค่ะ คือพี่สายนี่ก็เป็นเป็นคนที่ขาดไอโอดีนค่ะ คืออยู่อยู่ทางอีสาน แต่แต่พี่สายนี่คือผ่าตัดออกเป็นบางส่วนแล้ว แต่ก็มันยังไม่หมดนะคะ หมอจะเอาออกยังไม่หมด ทีนี้ยังไม่หมดก็ต้องต้องกินยาเม็ดเม็ดเล็กๆขาวๆหลังอาหารเช้าตลอดเหมือนคุมไว้นะคะ แต่ทีนี้พอมาเจอโอเมก้าสามเนี่ย ทางบริษัทริดวันทูไนเขาจะมีบอกว่าไอตัวที่เป็นตัวห่อหุ้มของโอเมก้าสามในข้างในซึ่งซึ่งเป็นน้ำเนี่ยมันทำมาจากสาหร่ายทะเลน้ำลึก ซึ่งสาหร่ายทะเลน้ำลึกมันก็จะมีมีคุณสมบัติที่มีแร่ธาตุไอโอดีนนะคะ ผสมอยู่ซึ่งมันเหมาะสำหรับที่จะไปช่วยและมีประโยชน์สำหรับคนที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษหรือไม่เป็นพิษก็ช่างนะคะ คือเราเราเราทานเข้าไปนี่มันจะแก้ได้ค่ะ ค่ะเหมือนเหมือนพี่สายเป็นนี่มันก็จะมีเสียงแห้งนะคะ หลังจากผ่าตัด ปกติเสียงจะไม่เป็นแบบนี้ พอผ่าตัดอันนี้มาเสียงเหมือนเหมือนจะไปโดนหลอดเสียงเราอะเสียงเราจะเปลี่ยนไปนะคะ เนี่ยเมื่อก่อนจะเสียงไม่แบบนี้นะคะค่ะ ก็เลยมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ถ้าถ้าทานโอเมก้าออยล์อยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าคุณจะเป็นเป็นแบบหยดนี่ก็ดีมากด้วยด้วยไอ้รักษาเซลล์ทุกอย่างเหมือนกัน แต่ว่าถ้าใครที่เป็นไทรอยด์หรือคอพอกคอพอกเป็นพิษอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากแนะนำให้กินแบบที่เป็นเม็ดค่ะ เพราะว่าเป็นเม็ดนี่มันจะมี ไอสารไอโอดีนจากสายลาสาหร่ายทะเลที่ห่อหุ้มไว้อยู่ มันจะได้ประโยชน์มากกว่าอีกอีกอีกหนึ่งหนึ่งในหนึ่งนะคะ ค่ะ อันนี้ก็มาแนะนำแบบว่าเจาะลึกอีกทีว่าเออถ้าใครเป็น ไทรอยด์ก็น่าจะ กินแบบเม็ด จะได้ประโยชน์มากกว่านะคะ ค่ะ ถ้ามีอะไรแบบว่า ถ้าสนใจอะไรก็ ติดต่อพี่สายมาได้นะคะ ราคาไม่แพงค่ะ รักษาสุขภาพเราไว้นะคะ ราคาไม่แพงแล้วก็มันดีกว่าสุขภาพค่ะ ค่ะวันมีสองมีสองอย่างทั้งหยดทั้งหยดแล้วก็เม็ดนะคะ ค่ะ วันนี้พี่สายก็มาแบ่งปันแค่นี้ค่ะ ขอให้ทุกคนเพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ